สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้นำเสนอไปนั้น ในทุกเรื่องราวก็ยังมีข้อสงสัยมากมายตอบกลับมาถึง กุมารเทพสรุปแล้วใช่เทพจริงหรือไม่ อาจารย์แต่ละท่านนั้นเขาสามารถถึงระดับอัญเชิญเทพเจ้ากันได้เลยเหรอ ก็ยังคงเป็นกระแสในสังคมปัจจุบันเป็นอย่างมาก เรามาฟังกันได้เลยครับ กุมารทองเทพ เป็นกุมารทองที่มีการจัดสร้างแบบไม่ใช้ของพลาย หรือของอาถรรพ์ในการจัดสร้างผสมลงในตัวกุมารทอง จะใช้เพียงผงพุทธคุณเท่านั้น กุมารทองสายเทพ จึงไม่เป็นอันตรายใดๆต่อผู้เลี้ยงบูชา การเลี้ยงบูชาจะต้องให้หมั่นทำบุญกุศล กุมารเทพจะได้มีฤทธิ์ช่วยเหลือผู้เลี้ยงบูชาได้ดียิ่งขึ้น การถวายขอให้วางถวายของทุกวันพระ ของถวายจะมีดังนี้ น้ำเปล่า น้ำแดง ผลไม้ พวงมาลัย ขนมหวานต่างๆ แต่ที่กล่าวมานั้นก็คล้ายกับการทำพระพุทธรูปขึ้นมาหนึ่งองค์ เพียงใช้ผงพุทธคุณในการสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปหรือองค์ งั้นจริงหรือไม่ที่จริงๆแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากพระพุทธรูปทั่วๆไปเลย กุมารเทพเป็นการเชิญวิญญาณเทพเทวดามาสถิตมาดูแลรักษาในรูปร่างของกุมารทอง อย่างเช่น กุมารทองของหลวงปู่หงส์วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ ที่เป็นการจัดสร้างโดยอัญเชิญเทวดา เทพทั้งหลายมาสถิตอยู่ในร่างกุมารทอง เมื่อนำไปใช้จึงมีเหมือนเทพประจำตัวคอยคุ้มครอง และให้พรสำหรับผู้เลี้ยงบูชานั่นเอง กุมารทองเทพ ในความศักดิ์สิทธิ์นั้น ถือว่าเป็นกุมารทองที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ กุมารทองเทพจะไม่ให้โทษกับผู้เลี้ยงบูชา แต่จะมีโทษบ้างกับคนที่ใช้ในทางผิดศีลธรรมมากๆ คนที่เอาไปใช้ในทางผิดศีลธรรมนั้น เช่น ให้ไปทำร้ายคนอื่น กุมารทองเทพนั้นก็จะไม่อยู่กับเรา หรือหนีไปจากเรานั่นเอง กุมารทองเทพจะอยู่กับคนที่อยู่ในศีลในธรรม หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกุมารทองอยู่เสมอ เพื่อเขาจะได้รับบุญกุศลที่เราอุทิศให้ และจะทำให้กุมารทองนั้นมีฤทธิเดชมากยิ่งขึ้น มีกำลังมากขึ้น ซึ่งจะทำให้กุมารทองนั้นช่วยเหลือเราได้ดีขึ้นขึ้นไปอีก แต่ทว่าในปัจจุบันนี้ การอัญเชิญเทพเทวดาลงมาเพื่อสถิตนั้น เป็นเรื่องที่ง่ายขนาดนั้นกันเชียวหรอ เพราะเนื่องจากมีอาจารย์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย เมื่ออดีตชาติที่ผ่านมา เป็นพระยังพอเข้าใจได้ แต่ในปัจจุบันนี้ เป็นคนหนุ่มไฟแรง ถือตนว่าอยู่ในศีลในธรรม และมีวิชาแก่งกล้าขนาดที่สามารถอัญเชิญให้เทพเทวดาที่มีบุญกุศลอันสูงส่งอยู่แล้วนั้น ลงมาสถิตในองค์กุมารที่สร้างขึ้นมาได้เชียวเหรอ คนที่สามารถทำในระดับอัญเชิญเทพเจ้านั้นต้องมีความสามารถอยู่ในระดับสูง ถือศีล ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม แทบจะบอกว่าเลิกยุ่งกับโลกภายนอกเลยก็ยังว่าได้ เขาจะไม่มานั่งเบียดเบียนโดยการทำธุรกิจแบบนี้แน่นอน หรือค่านิยมของคำว่าศรัทธาและความเชื่อนั้นได้เปลี่ยนไปหมดแล้วณปัจจุบัน ที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ ก่อนที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นให้ดีเสียก่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ นี่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยในตอนนี้เป็นอย่างมาก การที่จะเชื่อและนับถืออะไรนั้น ควรศึกษาหรือทำความเข้าใจกับสิ่งสิ่งนั้นให้ดีเสียก่อน เพื่อที่จะได้เป็นเกราะป้องกันตัวเราเอง จะได้ไม่โดนหลอกเอาได้ง่ายๆ หรือหลงเชื่ออะไรในแบบผิดๆ คิดดีทำดี ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมอันดี ก็ไม่จำเป็นแล้วกับของไสยศาสตร์ในการเสริมบุญบารมีให้กับชีวิตของเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ